ตอนนี้ให้ตัวเล็กสุดหล่อพับเต็นท์ ดูวิธีการ ดูวิธีการของไอ้ตัวเล็กมันพับ ดูวิธีการของ
ผมไปตรงไหนเขาเจ้าพับให้เจ้า ผมพับบ่เป็นหรอก ที่ผมพับเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตัวเหรียญนี่นะ เดี๋ยวมันเป็น
เยอะ เยอะมากเหรียญ
ตัวเหรียญนี้ ตัวเหรียญนี้
แต่ไม่มีตังค์ไปเข้ากรอบ ห้องหลวงพี่โฉด <laughs> นี่ ห้องหลวงพี่โฉด ผมว่าสิสาออกให้มันรกๆ ก่อน เวลาช่วงผมบ่อยู่ แล้วผมก็สิเอาน้ำเยี่ยวมาใส่ในขวดไว้ เวลาคนมาส่องให้มันแช่ คือจั่งหลวงพี่เปาลาวเฮ็ดไว้แหม อันนี้คนมาส่องมาเจาะนี่ บานเกล็ดก็แตกเลย นี่บานเกล็ดแตก เออ ร่ม จะเอาร่มไปด้วย เพราะว่าปริวาสต้องใช้ร่ม
ไม่ ไปอยู่ห้องนี้